สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันศุกร์ที่ 19 พฤศจิกายน 2564 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,645.06 จุด ติดลบไป 5.96 จุด หรือว่าลดลงไป 0.36% มูลค่าการซื้อขาย 102,000 ล้านบาทเศษ โดยแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มธนาคาร ICT แล้วก็ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ส่วนแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ EA ราคาหุ้นบวกขึ้นมาแรงมากถึง 8.30% หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้มีการรายงานงบออกมาไตรมาสที่ 3 นั้นปรากฏว่าดีกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ แล้วก็นอกจากนี้เองก็ยังได้กระแส EV เข้ามาหนุนอีกด้วย ทางด้านของ EPG ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 5.41% หลังจากที่ผลประกอบการในครึ่งปีแรกของงวดปีบัญชี 64/65 ก็คือช่วงเมษาถึงกันยาปี 64 นี้กำไรโตโดดเด่นถึง 126% year on year ส่วนครึ่งปีหลังก็คือตุลาคม 64 ถึงมีนาคมปี 65 นั้นคาดว่าจะยังเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ทางด้านของ MONO บวกขึ้นมา 4.67% ก็มีแนวโน้มธุรกิจเริ่มจะฟื้นตัวขึ้น แล้วก็คาดว่าการขาดทุนนั้นจะลดลง แล้วก็มีสัญญาณเชิงบวกจากการใช้สื่อโฆษณานั้นเริ่มที่จะฟื้นตัวหลังมีการคลายล็อกดาวน์ทางด้านของ MONO ราคาหุ้นยังบวกแรงต่อเนื่องวันนี้ขึ้นมาอีก 14.27% หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าทางด้านของ PLANB นั้นเตรียมที่จะซื้อสินทรัพย์บางส่วนของ มาโก้มา ซึ่งตรงนี้มาโก้ก็จะเอาไปลงทุนในธุรกิจใหม่ๆ ทางด้านของ SYMC บวกขึ้นมาแรง 16.30% โดยผลประกอบการไตรมาส 3 ปี 64 นี้เติบโตแรงถึงกว่า 145% year on year แล้วก็รายได้ก็พุ่งสูงถึง 26% ทางด้านของ FN ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.67% ก็มีการคาดการณ์กันว่ากำไรในไตรมาส 4 ปี 64 นี้จะฟื้นตัวได้ หลังภาครัฐนั้นมีการคลายล็อกดาวน์ให้ลูกค้านั้นกลับมาใช้บริการกันเพิ่มมากขึ้น แล้วก็นอกจากนี้ยังมีการขยายช่องทางการขายทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ ขณะที่ผลิตภัณฑ์กัญชงเองก็จะเริ่มขายได้ในไตรมาส 4 ปี 64 นี้ด้วยเช่นกัน ทางด้านของ MDX ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2% ก็หลังจากที่มีการ รายงานกำไรไตรมาส 3 ปี 64 ก็ปรากฏว่าโตถึง 109% year on year แล้วก็คาดว่าปี 64 นี้กำไรจะขึ้นทำนิวไฮ ตั้งเป้าการขายที่ดินเอาไว้ที่ 1,200 ไร่ ทางด้านของเฮงลิสซิ่งราคาหุ้นก็ยังบวกต่อเนื่อง วันนี้เพิ่มขึ้นมาอีก 4.60% ก็หลังจากที่คาดกำไรจะทำนิวไฮต่อเนื่องกัน 3 ปีหลังจากนี้ โดยปี 2566 นี้คาดว่าพอร์ตสินเชื่อนั้นจะแตะ 1.5 หมื่นล้านบาทเลยทีเดียว ทางด้านหุ้น One Enterprise ราคาหุ้นวันนี้บวกขึ้นมา 4.59% รายงานกำไรไตรมาส 3 ปี 64 ก็โตได้ 7% year on year ส่วนไตรมาส 4 ปี 64 ก็คาดว่าจะเติบโตได้แรงอย่างต่อเนื่อง โดยรายได้ค่าโฆษณานั้นก็จะกลับมาฟื้นตัว แล้วก็มีการ ส่งละครเข้ามา ออกอากาศใหม่ๆ ในตอนช่วงของไตรมาส 4 นี้ เพื่อที่จะหนุนเรตติ้งขึ้นมา ทางด้านของ TQM ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.27% ก็มีการคาดการณ์กันว่าทางด้านของ ผลประกอบการในไตรมาส 4 ก็จะเติบโตได้ดี หลังจากที่งบไตรมาส 3 ปี 64 ก็โตถึงกว่า 42% year on year แล้วก็จะมีการลุยในส่วนของประกันออนไลน์อย่างเต็มรูปแบบ นอกจากนี้ก็จะมีการแตกพาเพื่อเสริมสภาพคล่องอีกด้วย ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ ก็มีทางด้านของ STA ราคาหุ้นติดลบไป 3.28% แต่ว่าวันนี้ทางด้านของ STA นั้นมีการขึ้นเครื่องหมาย XD กันไปที่1บาท25 สตางค์ แต่วันนี้ราคาหุ้น STA ก็ลงไป 1 บาท เช่นเดียวกับทางด้านของ STGT วันนี้ราคาหุ้นลงไป 5.17% แต่ว่าขึ้นเครื่องหมาย XD เช่นกันที่บาท 25 สตางค์ ซึ่งราคา STGT วันนี้ลงไปบาท 50 สตางค์ ส่วนทางด้านของหุ้นที่ถูกขายทำกำไรกันออกมาหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ปรับขึ้นมาแรง ก็มีทางด้านของ SVI ติดลบไป 5.46% SMT ติดลบไป 4.51% NCAP ติดลบไป 5.36% CPW ติดลบไป 3.70% แล้วก็ SIS ติดลบไป 3.16% และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ